Official Game Genshin Impact ประกาศ Overture Teaser มาในธีมงานเลี้ยงครั้งสุดท้ายมีตัวละครมาให้เราดูเต็มไปหมดเลยครับ วันนี้เรามารู้จักทุกตัวละครกัน
To your advantage.
สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับผมสึสึกับเกม Genshin Impact นะครับสำหรับวันนี้นะครับผม Official เนี่ยเขาได้ประกาศตัวของวิดีโอตัวหนึ่งออกมาครับผม ให้เราเนี่ยได้เห็นตัวละครจากฝั่งฟอนเทนหลายตัวละครเลยทีเดียวครับ วันนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆเนี่ยไปรู้จักกับตัวละครของฟอนเทนกัน แล้วรวมไปถึงเราจะมาพูดถึง leak นิดหน่อยนะครับว่าตัวละครเนี้ยเขาน่าจะเป็นตัวละครกี่ดาวธาตุอะไร และอาวุธอะไรครับ แต่ก่อนที่เราจะไปรับชมกันใครที่จะเติมเงินเกม Genshin Impact อย่าลืมไปเติมกับร้านนี้เลย RICHMAN SHOP ครับ ร้านเติมเงินที่ไม่เหมือนใคร ถูกสะดวกไว้ใจได้เติมผ่าน UID ได้ครับ ลิงก์อยู่ในคำอธิบายคลิป อย่าลืมไปเติมกันนะ
My mission.
กลับมาที่วิดีโอของเรานะครับผมเปิดมานะครับจะเป็นฉากที่อยู่ใต้น้ำครับแล้วเราก็จะได้พบกับตัวละครตัวแรกนะครับเป็นนักประดาน้ำนะครับผมใส่ชุดนักประดาน้ำครึ่งท่อนบนมา
The original sin is the
เลยครับผมกับ Freminet นะครับผมตัวละครนี้เขาคาดการณ์ว่าจะเป็นตัวละคร 4 ดาวธาตุน้ำแข็งนะครับผมและเขาก็ยังพูดว่าปฐมบาปนั้นยุติธรรมที่สุดไม่มีผู้ใดไม่มีวันจมดิ่ง
first. Everyone sinks. Make the most of the final feast,
จงรีบไปสังสรรค์ในงานเลี้ยงครั้งสุดท้ายเสียเถิดเพราะจากนี้
because for the sinners,
เราคนบาป
curtain call has come.
จะถูกปิดฉากลงนี่การตัดสินอะไรสักอย่างครั้งสุดท้ายครับตามธีมของฟอนเทนเลยครับ ในฉากถัดมาครับเราก็จะได้เจอกับน้องลินเน็ตนะครับผมที่จุ่งขึ้นมาจากน้ำครับผมแล้วก็มีน้องลินนีเนี่ยมารอรับอยู่ครับผมซึ่งเขาทั้งสองคนเนี่ยก็ดูเหมือนเป็นการแสดงมายากลอยู่ครับลินนีเนี่ยก็หันมามองลินเน็ตด้วยสายตาที่อบอุ่นนะ
The essence of magic is getting people to believe a lie.
ครับส่วนลิน เน็ตเนี่ย ก็จะดูเป็น หน้าตาแบบนิ่งๆ เฉยๆครับผม
And the most important part of this is what people see.
พร้อมกับคำโปรยที่บอกว่า แก่นแท้ของมายากลเนี่ยก็จะสลับระหว่างเท็จกับจริงครับสำหรับลินเน็ตนะครับน้องผู้หญิงเนี่ยเขาคาดการณ์ว่าจะเป็น4ดาวธาตุลมถือดาบครับแล้วก็ลินนีนะครับพี่ของเขาคาดการณ์ว่าจะเป็น5ดาวธาตุไฟถือธนูครับตัวละครลินนีลินเน็ตแล้วก็ Freminet ที่เราพูดไป3ตัวละครแรกเนี่ยเขาคาดการณ์ว่าจะเข้ามาตอน 4.0 ครับผม
The essence of magic is getting people to believe a lie.
ถัดมาครับเราจะเจอกับน้องผู้หญิงคนหนึ่งครับผมถือล่ม ด้วยผมสี
People don't realize how much they expect their eyes to tell them the truth.
เหลืองด้วย สวย มากๆเลยกับอีกหนึ่งตัวละครที่เราเนี่ยจะได้ยินชื่อเขาในนามของนาเวียและก็ยูลินครับผมคาดการณ์ว่าจะเป็นตัวละคร5ดาวไม่ธาตุหินก็ธาตุน้ำครับแล้วก็เห็นอีกหนึ่งตัวละครครับที่ถ่ายรูปให้นาเวียก็ไม่ใช่ใครไหนไกลเลยก็คือชาร์ลอต นั่นเองครับชาร์ลอตนะคาดว่าจะเป็นตัวละคร4ดาวธาตุน้ำแข็งสื่อเวทนะครับผมในฉากของนาเวียกับชาร์ลอตลินนีได้บอกเอาไว้ว่าผู้คนเนี่ยมักจะค้นหาความจริงอะไรสักอย่างแต่
But what you What you see
จริงๆ แล้วพวกนั้นอาจจะไม่ใช่ความจริงด้วยซ้ำเป็น
is not real.
เพียงแค่การแสดงอย่างหนึ่ง
It's all a show.
ในฉากถัดมานะครับผมเราจะได้เจอกับพี่พ่อหนุ่มคนหนึ่งนะ
And every part of the show is carefully controlled.
ครับนั่งเท้าคางอยู่ คนนี้คือ Wriothesley นะครับผมสำหรับตัวนี้คาดการณ์ว่าจะเป็นตัวละคร 5 ดาวธาตุน้ำแข็งถือหอกนะครับผมพร้อมกับอีกหนึ่งคนนะครับผมเป็นน้องพยาบาลจิ๋วนะ ตอนนี้ยังไม่ทราบชื่อนะครับแต่คาดการณ์ว่าจะเป็น 4 ดาวธาตุน้ำถือธนูครับแล้วก็เป็นสาย healer ด้วยครับ ในฉากนี้เนี่ยลินนีก็กล่าวต่อว่าการแสดงของผู้คนเนี่ยมักจะแสดงที่ถูกที่ถูกเวลาแล้วก็ต้องถูก
Control.
แสดงโดยคนที่ยอดเยี่ยม
By choosing the right time, the right place,
ด้วยถ้าเราสามารถเข้าใจทั้ง 3 องค์ประกอบได้เนี่ยก็จะสามารถควบคุมทุกสิ่งทุกอย่างได้ครับ
and the right people.
ฉากถัดมานะครับเราจะได้เห็นตัวละครอย่าง Neuvillette นะครับผมเดินมาตามโถง
Whoever controls these three controls
ทางเดินครับ นิววิลเลตเนี่ยคาดว่าจะเป็นตัวละคร 5 ดาวธาตุน้ำแข็งครับผมส่วนของอาวุธเนี่ยมีการคาดการณ์หลายอย่างเลยดาบใหญ่สื่อเวทหอกประมาณนี้ครับนิววิลเลตเนี่ยเป็นมือขวาของเทพน้ำเลยทีเดียวนะครับมีบทบาทมากๆในเนื้อเรื่องครับรอติดตามเลยครับ และตามมาด้วยคนที่เดินตาม
everything.
มาด้านหลังนะ
But keep your eyes peeled and you might be able to turn things
ครับผม กับคอรินดาหรือว่ากัปตันอานะครับผมคาดว่าจะเป็นตัวละครธาตุไฟฟ้านะครับผมแล้วก็ความเท่ของคอรินดาเนี่ยเขาถือปืนด้วยทุกคนและ ในฉากนี้คอรินดาได้ทำการหันกระบอกปืนแล้วก็ทำการยิงออกมาครับเราก็จะเห็นเป็นกระสุนสายฟ้าเนาะและก็เป็นการเล็งยิงไปที่ไม่ใช่ใครไหนไกลเลยครับก็คือนาเวียนั่นเองครับอันนี้ก็ดูเหมือนว่า2ฝ่ายเนี่ยจะมีความชัดเจนให้เราดูระดับหนึ่งครับเขาคาดการณ์ว่านาเวียเนี่ยจะเป็นอีกฝ่ายหนึ่งของฝั่งของฟอนเทนครับ
to your advantage.
แล้วก็มาปิดด้วยตัวของน้องลินนีกับลินเน็ตนะครับผมที่
In a nutshell, magic is what you see with your own two eyes.
แสดงเสร็จ เรียบร้อยแล้ว แล้วโดยมีอีกหนึ่งตัวละครครับอย่างอาเร็กชิโนนะครับผมที่มานั่งดูซึ่งอาเร็กชิโนเนี่ยเราจะได้เจอที่ฟอนเทนแน่ๆนะครับผมแต่เขาคาดการณ์ว่าถ้าเป็นตัวละครเล่นได้เนี่ยจะอยู่ที่ 5 ดาวธาตุไฟถือดาบนะครับแต่ต้องมาลุ้นก่อนว่าเล่นได้ไหมนะสำหรับอเล็กจิโนนะครับ
Very fun.
ผม
But it's not enough.
ในฉากนี้เนี่ยดูเหมือนว่าจะเป็นการ train การแสดงของน้องลินนีลินเน็ตนะครับ ผม
Let me make something clear.
แล้วอาเร็กจิโนเนี่ยก็ บอกว่าการแสดง
You think of yourselves as magicians,
ก็ดีนะแต่ก็เท่านั้น แหละ
but when you're on stage, you're first and foremost actors.
นักแสดงที่ดี เนี่ยก็ต้องฝึกฝนทักษะแล้วก็ดึงดูดความสนใจของผู้คนทั้งหมดเอาไว้
Good actors hone their craft
ให้ได้ครับ แล้วก็ปิดด้วยการดีดนิ้วโป๊ะหนึ่งนะครับผมของอาเร็กจิโนครับผมเรียกว่าฉากนี้เสียงเพลงเนี่ยมันกระเส่าลุ้นมากๆเลยทุกคน
to mesmerize the whole crowd.
Boring! I mean, why do I even bother?
และก็มาปิดด้วยอีกหนึ่งฉากนะครับผมสำหรับเทพน้ำของเราครับผมที่พูดว่าน่าเบื่อจังเลย ซึ่งสำเนียงของเทพน้ำตอนนี้นะครับผมดูเป็นคนแบบชิลๆดูร่าเริงมากๆเลยครับ ซึ่งเทพน้ำของเราเนี่ยเรียกได้หลายชื่อมากเลยครับฟูรินะฟูริเนะนะครับผมหรือว่าจะเป็น Focalors หรือจะเป็น HydroArchon หรือว่าเทพน้ำนะครับผมเรียกได้หมดเลย แล้วก็คาดการณ์ว่าตัวละครนี้เนี่ยจะเป็น 5 ดาวธาตุน้ำถือดาบครับ ทางนี้เทพน้ำเนี่ยถือตัวของรูปภาพรูปหนึ่งแล้วก็มีการเผาทิ้งไปนะครับผม แล้วตัวของนิวิเลตเนี่ยก็นั่งอยู่ด้านล่างลงไปนิดนึงครับ เก้าอี้ของเขาเนี่ยก็ดูแบบว่ายิ่งใหญ่ อลังการเหมือนกัน
Please refrain from levity in the court.
ดูเหมือนว่าที่นี่เนี่ยจะเป็นชั้นศาลนะครับผมเขาก็เตือนตัวของ
This trial is far from over.
เทพน้ำว่ากรุณาอย่าล้อเล่นในชั้นศาล การพิจารณาคดียังไม่สิ้นสุดหรอกนะ แล้วก็เป็นฉากซูมออกไป และเป็นอันจบตัวของ Overture Teaser ตัวนี้ครับ โอ้โห ก็เรียกว่าเป็นการเรียกน้ำย่อยของฟอนเทนได้แบบ โอ้ทุกคนเป็นยังไงครับ โดนตัวละครตัวไหนตกกันไปบ้างครับผม ก่อนจะไปถึงฟอนเทนกันทำความรู้จักกับฟอนเทนแล้วก็ตัวละครให้มากขึ้นนะครับผม กับซีรีส์เรื่องเล่าเมืองน้ำนะครับผม EP นี้ก็เป็น EP ที่ 3 แล้วนะครับก็สามารถไป
People don't realize how much they expect their eyes to tell them the truth.
ย้อนดูกันได้นะทุก คนอะไร ที่เกี่ยวกับเมืองน้ำออกมาอีกเนี่ย เดี๋ยวผมก็จะเอามาเล่าให้ทุกคนฟังกันอยู่เรื่อยๆนะครับสำหรับตัวละครที่เราได้เห็นกันไปในคลิปนี้เนี่ย จริงๆแล้วก็ยังมี ตัวอื่นๆเนาะ
And every part of the show is carefully controlled.
ที่เราได้เห็นหน้าค่าตาของเขาเนี่ยอยู่เรื่อยๆนะครับผมในตามลีกเอยอะไรเอยเนาะ ไว้มีโอกาสเราจะมาเล่าให้กันฟังอีกนะครับสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณ 111,231 Subscriber จากทาง YouTube ครับ
The right Whoever controls these three to your advantage.
หากใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันนะครับ
Good
คลิปนี้ผมก็
actors hone their craft.
ขอตัว ลาไปหาข้อมูลเกี่ยวกับเมืองน้ำต่อแล้วนะครับผม
As
สวัสดีครับ
Next time, let's go fish blasting together.